โอ้ผีเสื้อมาแล้ว ที่นี่
ตรงนี้ไม่มีให้จับ
มันดูแบบ
โหนโหน
เป็นภาระเลย
ยุง
แล้วเรารู้ได้ไงว่าแบบเขาแอบสมบัติ
นี่มันเป็นสมบัติเขาทำอยู่ที่นี่
มีคนขุด2557ใช่เมื่อก่อนกันแบบนี้ แล้วก็เนี่ยก็เป็นปริศนาอีก
อ๋อนั่นมันมีท่อนขาที่แขนดูกับปลาอยู่ข้างหลัง นั่นนะเป็นท่อนปริศนานี่แปลว่าอะไรไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็ข้างล่างก็คือ
นี่ค่ะ
โจรขโมยของนี่แหละ ไม่ใช่ไม่ใช่อินเดียนาโจน
อยู่เข้าบีอยู่เข้าบี
ใช่
ลองภาพนี้ก็ชัด
เราเพียงแค่นั้น
มีกะโหลกด้วยที่เรามาเจอก่อน
เห็นแต่ปลาข้างล่าง
เอาทำท่าตื่นเต้นหน่อย
ดูอะไรฮะ
เนี่ยดูภาพนี้ มันว่าติดอยู่ในแผนที่โลกเลย แต่สำหรับว่าแมปนี้อ่านไม่ได้ เพราะว่า มันมีหิน
อาจารย์นะยืนตรงนี้แหละค่ะอาจารย์ต้องไปบอกรหัสลับยืนตรงนี้ก่อน อ้าวอาจารย์พูดมาอีกทีนึงอ่ะ
ปกตินะปกติมีผู้เชี่ยวชาญต่างประเทศเขาจะอ่านได้ แต่สำหรับว่าแมปนี้อ่านไม่ได้ เพราะว่า มันมีหินมือครับ มันย้อยมาติดนะ เลยก็ยังอ่านไม่ได้
มันอาจจะมีช่องทางลับอยู่ที่ลองหาดูดิ
อะไร
ส่วนนี้คือ
ที่เขา
ว่าใครอยู่ตรงมุมไหนบ้าง
ย้อยมันย้อยติดเนี่ย จะหลายหลายปี
นี่ไงปู นี่ปูอยู่นี่
ใช่
ใช่สิ
ภาพเขียนลายแทงนี้ก็ชาวบ้านเพิ่งได้รู้ก็พ.ศ.
ครับ
2523นะว่าจะมีลายแทงนี้อยู่มีภาพนี้อยู่
ครับ
เพราะว่ามีนักโบราณคดีของต่างชาติ มาตอนนั้นก็32ประเทศ ผู้ใหญ่สันวาหรักษ์เป็นผู้ใหญ่บ้านตอนนั้นก็มาที่บ้านผู้ใหญ่สันนั่นแหละใช้เรือบริการ4ลำก็มาดู แล้วก็สอบถามเขาก็อธิบายว่า นะเป็นแบบปริศนาที่ว่า ใครยังอ่านไม่ได้เพราะมันมีหินย้อยมาปิดเสีย มันไม่สมบูรณ์
ครับ
ครับเป็นคำโบราณเป็นคำปรำปราที่ว่าบอกต่อๆกันมาก็คือเดินเข้า3
ครับ ว่า
วา ออกมา3 ศอกใครคิดออกกินจนตายก็ไม่หมด ครับภาพเขียนที่ภาพเขียนสีนี้ครับโบราณก็
ครับ ก็น่าจะหมายถึงลักษณะของลายเทงอะไรพวกนั้นนะครับ
ใช่คือว่าจะอ่านไปในลักษณะนั้นครับว่าจะมีสมบัติอะไรของคนโบราณในลักษณะนั้นครับ